ของแบรนด์คุณอย่างเช่นครูบอกจุดเด่นของแบรนด์ครูนะ1ครูมีทีมผลิตสื่อเกือบ30คนเป็นมืออาชีพทั้งหมดเลยเป็นครูบาอาจารย์เป็นมืออาชีพที่ผลิตสื่อมาแล้วจะมีคนจ้างด้วยนะคะ เป็นทีมผลิตสื่อที่ทำภาพทำคลิปให้คุณโดยที่คุณไม่ต้องทำเองหรือทำไว้ให้แล้วคุณไปตัดต่อรูปตัวเองหรือทำไม่เป็นเรามีครูบาอาจารย์เรามีครูพี่แหม่มเรามีโค้ชอลิสเรามี ครูอ้อยเรามีใครอีกหลายๆคนสอนตัดต่อคลิปสอนตัดต่อรูปสอนคุณทำโน่นทำนี่ทำนั่นสอนคุณ คุณคะแบรนด์เราฟรีหมดเลยครูกำลังจะบอกว่าเราเป็นจุดแข็งเพราะอะไรเพราะว่าถ้าคุณอยู่ที่อื่นคุณต้องจ่ายเงินเรียนเอง แล้วไม่มีทางที่คุณจะได้รูปเยอะมากมายก่ายกองขนาดนี้และเป็นรูปที่มีรูปหน้าคุณด้วย คุณสามารถเป็นซุปตาบน ภาพลักษณ์ที่โคตรเจ๋งอะ ถ้าภาพของคุณหรือหน้าของคุณ เป็นอินเตอร์คุณสามารถสร้างได้ จุดเด่นของเราก็คือ ใครที่ขายไม่เป็นเรามีสอน5บทเรียนไม่ใช่แค่สอนฟรี5บทเรียนเรามีพี่เลี้ยงตลอดการเดินทางนี่คือจุดแข็งและจุดเด่นที่นพเก้าทำมา4ปีแล้วประสบความสำเร็จค่ะไม่มีใครอยากออกไปจากนพเก้าเลยเพราะเรามีจุดแข็งกรี๊ดนะคะในขาโบสายขายของได้กลางไลฟ์นะกระซิบบอกนิดนึงนะคะกระซิบบอกนิดนึงพอเกิดภาวะแบบนี้นะคะชาแคปซูลเกลี้ยงตับเลยนะคุณคะผลิตไม่ทันทำไม่ทันเลยนะคะคือแบบว่าผลิตแล้วแต่ไม่ทันนะคะ จริงๆแล้วเราสั่งไปตั้งแต่เนาะน่าจะประมาณกุมภาแล้วล่ะค่ะแต่ว่าช่วงนี้ก็แบบว่า speed กันเต็มที่นะคะ เพราะว่า ใครจะเชื่อคะเอามา 2-3 คันรถเกลี้ยงตับอะค่ะตอนนี้ชาแคปซูลแบบว่าเกลี้ยงตับจริงๆนะคะก็ยังบอกว่าน่าจะถ้าไม่ได้ปลายเดือนนี้ก็จะเป็นต้นเดือนคุณคะคุณคะคุณขาใครที่สั่งของไว้นะคะ แต่เย็นเด็ดดึงของดีเป็นเรื่องธรรมดานะคะที่แบบว่ามาเท่าไหร่จะไม่พอขายนะนี่ขนาดยังไม่ทำการตลาดแบบลุก 100% หลัง 29 มิถุนาลุกบุกตลาดแบบ 100% นะคะเตรียมตื่นเต้นนะคะมีทุกช่องทางเพราะฉะนั้นนี่ขนาดยังไม่เริ่มการตลาดนะคะนี่ขนาดเพิ่งปล่อยเว็บไซต์เด็กๆออกมาเว็บไซต์ที่ปล่อยออกมาเป็นเว็บไซต์เด็กๆนะคะเดี๋ยวเว็บไซต์แบบไปทั่วโลกตามมาอีกทีค่ะ คุณคะบอกแล้วทุ่มทุนสร้างวันนี้ใครไม่อยู่แบรนด์นี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะคะเพราะว่า ครูทำการตลาดแทนคุณ ถ้าเมื่อไหร่ที่ทุกคนรู้จักเปิดทีวีมาเจอชานพเก้าหรือช่องทางไหนก็ตามแต่นะคะเปิดวิทยุมาเอาได้ยินชานพเก้าอีกแล้วหรือเดินไปตรงไหนมีแต่คนพูดถึงชานพเก้าคุณเอ้ยคุณไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะครูทำการตลาดไว้เรียบร้อยแล้วคุณแค่ออกมาบอกว่าคุณเป็นใคร คุณขายหรือเปล่าแค่นั้นพอนะคะเพราะเราจะไปทุกจุดเลย แต่อย่างที่บอกค่ะเมื่อถึงเวลานะคะใจเย็นนิดนึงตอนนี้ก็ปล่อยน้ำย่อยออกไปแล้วนี่คะก็ปล่อยเว็บไซต์เด็กๆออกไปแล้ว1อันนะคะปล่อยให้ไปเรียกน้ำย่อยกันเฉยๆนะคะแต่ของแท้ของจริงที่เป็น2ภาษาที่เป็นแบบว่าสามารถแบบไปได้ทั่วโลกสามารถไปอยู่ที่มือใครเราไม่อายใครเดี๋ยวคลอดค่ะทุกอย่างจะค่อยๆทยอยคลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่จะทยอยคลอดออกนะคะหลัง29มิถุนาเพราะฉะนั้นค่ะครูเต็มที่แล้วคุณเต็มที่หรือยังเห็นไหมจักรวาลอยู่ข้างครูตลอดเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะครูอยากจะบอกคุณนะคะว่าเรามีจุดเด่นเรามีจุดแข็งเรามีจุดขายเยอะมากคุณไม่จำเป็นต้องออกมารีวิวเลยเพราะอะไรวันนี้เดือนคุยกับครู แม่ค้าเมื่อก่อนอ่ะพวกเราอ่ะมีการแบบมาเล่ากันเยอะเนาะว่าเป็นโรคนั้นกิโลหายเป็นโรคนี้กิโลหายเป็นอย่างนั้นกิโลหายแล้วทีนี้คนนะคะที่เขาแบบว่าอยู่สูงๆหน่อยอย่างเช่นแบบว่าเขาแบบ จบสูงๆหน่อยหรือว่าเขาอยู่ในระดับพวกหมอพยาบาลหรืออะไรเยอะๆประมาณนี้ค่ะ พอเวลามันมากไปเขาจะมองว่าเคลมหรือเปล่าโกหกหรือเปล่าเพราะคนเหล่านี้เขาไม่มาถามหรอกค่ะว่าจริงไหมขอหลักฐานหน่อยเขาไม่หรอกแต่เหมือนแบบพอเรามีแบบนี้ออกไปเยอะๆเราก็ไม่ได้คนกลุ่มแบบนี้ บางทีเราก็คิดว่า เอ้ยเราได้ทุกกลุ่มอะไรแบบนี้นะคะแต่พอทุกอย่างอะค่ะมันจัดสรร เอ้ยห้ามเคลมนะ ห้ามมีคำนู้นคำนี้กลายเป็นว่าพวกเรามาใช้คำพูดสละสลวย รักสุขภาพนะคะดูแลสุขภาพ อะไรไม่แบบโดยรวมอะค่ะ คือไม่ต้องพูดเยอะอะค่ะว่า คุณต้องแปลออกแล้วว่าอะไรคือสุขภาพบ้าง นะคะคนรักสุขภาพคุณรักอะไรอะสุขภาพคืออะไรอะถูกต้องไหมคะเพราะเราพูดน้อยกลายเป็นว่าคนเริ่มชั้นกลางชั้นบนแห่เข้ามาเต็มเลยค่ะตอนนี้นักธุร